สวัสดีค่ะทุกคน
เขาทำอะไร
วันนี้นะคะ คลิปนี้เราจะพาไปเที่ยวที่ไต้หวันเนาะไต้หวันก็
แม่ลูกเขาทำอะไรกันอื้อหือเนี่ย ยังไม่จบ
เป็นประเทศที่อยู่ไม่ไกลจากประเทศไทย เพราะว่าบินแค่ 3 ชั่วโมงเท่านั้นเอง <laughs> เราก็ถือว่ามันไม่ไกลแล้วกัน
ไทเป 101 อ๋อตอนนี้กำลังเที่ยงเหรอพนักงานออฟฟิศออกมากินข้าวเยอะเลย
อันนี้นะคะจริงๆเรามาวันที่ 3แล้วเนาะแต่เพิ่งจะถ่ายคลิปในลักษณะแนวนอนที่มาทำวิดีโอใน
แต่เราไม่ต้องการ
YouTube ก่อนหน้านี้เราก็จะทำเป็นช็อตๆแทนนะคะ เป็นช็อตเนาะลงใน เขาเรียกว่าอะไรวิดีโอแบบ short อะวิดีโอสั้น
เดี๋ยวเราจะไปต่อกันที่ตลาดปลาไทเปนะคะ จริงๆมาหลายวันแล้ว แต่วันนี้มาวันนี้วันที่3แล้วนะ แต่เพิ่งถ่ายวันนี้ <laughs> รีวิวแบบใดเพิ่งถ่ายวันนี้นะคะ เอาแค่ที่ได้ก็แล้วกันเนาะเดี๋ยวเราจะไปตลาดปลาเพื่อไปหา ปูที่มันใหญ่ๆเอาสักขาเดียวก็พอ เอาขาเดียวเนาะ คือมาวันที่เท่าไหร่แล้ววันที่3แล้วของการเดินทางแต่เพิ่งถ่ายคลิปเพราะว่าเราขี้เกียจ
วันที่ 3
<laughs> แล้วมันร้อนมาก
ตอนนี้ก็ยังร้อนอยู่
โอเค
มันมีแท็กซี่อยู่ตรงนี้
ซื่อหนานวิลเลจ bye bye ไทเป101ถ้ามีเงินจะมาเที่ยวใหม่นะ ถึงแล้วตลาดปลาไทเปไทเป Fish Market Fish นี่ไงไทเป Fish Market ในตำนาน
เมื่อเข้ามาในตลาดปลานะคะ มันก็จะหน้าตาลักษณะนี้เลย มีของขายเยอะแยะมากมาย เกี่ยวกับปลาปู <laughs> และซูชินะคะ ก็มีอย่างอื่นอีกนะ ผลไม้อะไรเงี้ย อย่างที่เห็นในวิดีโอเลยนะคะ เราก็จะเลือกเป็นแบบที่เขาทำใส่กล่องไว้แล้วเนาะ เพื่อที่ไปยืนกินด้านนอก นี่มีปูอลาสก้าที่เราตามหา มี แซลมอนใช่ไหมข้าวปั้นแบบแซลมอน หรือว่าเป็นปลาดิบแบบนี้ก็มีเหมือนกัน นี่ราคาตาม ในภาพเลยนะคะ ราคาดีนะ แล้วก็สดด้วย อันนี้น่าจะเป็นไข่ปลาแซลมอน ถูกไหมใช่ แล้วตรงข้างๆกันอ่ะเขาจะมีโซนบาร์ด้วยนะทุกคน โซนบาร์ให้เข้าไปนั่ง อย่างที่ถ้าเราเตรียมหาข้อมูลเพื่อที่ไปเที่ยวไต้หวันอ่ะ ต้องเคยเจออยู่แล้วว่าเขามีรีวิวว่าเข้าไปกินในโซนบาร์อะไรเงี้ย ก็ลองดูนะคะ ส่วนเรานั้นไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ เราก็จะซื้อเป็นแบบกล่องไปแทนนะ ก็จะในลักษณะที่พอเหมาะกับตัวเองแล้วก็ ถูกกว่าด้วย นี่นะคะ ก็จะมีของหวานด้วยนะ นอกจากนี้มันไม่ใช่ตลาดปลาแบบในจินตนาการบ้านเฮาเด้ <laughs> มันเป็นตลาดปลาที่แบบว่าติดแอร์ และนี่ขาปูอลาสก้าใช่ไหม ใช่ปูอลาสก้าหรือเปล่าที่พวกเราตามหานะคะ เราก็ได้มา1ขานะ มาด้วยกัน3คนก็กินด้วยกัน <laughs> มันแพงด้วยนะคะทุกคน อย่างขาเนี้ยก็800 ถ้าจำไม่ผิด 814 เหรียญไต้หวันหรือเปล่า
ใช่เขาต้องจัดให้ว่า เรากินไม่ได้
ตีเป็นเงินไทยก็
แต่เรา
แพงกว่านิดหน่อยนะคะ ก็ประมาณ 800 กว่าบาทก็เลยเอาขาเดียวก็พอ เพื่อมาชิมให้รู้รสชาติที่แท้จริงนะคะ <laughs> เป็นไง น่ากินไหม เขาไม่ได้มีน้ำจิ้มซีฟู้ดแบบบ้านเราเด้อ ใครจะพกมาก็พกมาได้นะคะ ซื้อที่ร้านไทยแล้วก็พกมาเนาะ
วันนี้
นี่คืออาหารทั้งหมดนะคะที่เราได้เห็นไหม 814 เหรียญก็ประมาณตีไปเลย 814 บาทนั่นแหละ
ปูที่เราจะมาชิมแบบไม่มีน้ำจิ้มซีฟู้ดอ่ะ และนี่คือ
อันนี้จะเป็นแบบ
แบบซื้อมายืนกินไข่อะไรก็ไม่รู้กินไม่เป็นหรอกแต่ว่าอยากลองทุกอย่าง
นี่ แบบดิบใช่ไหม ปลาดิบ
เนี่ย 70 บาทบ้านเรา
ข้าวผัดด้วยแล้วก็ผลไม้เนี่ยบ้านเรา
น่าจะ
20 บาทเปล่า
แต่ว่า
20 30 40 อันนี้ 70 เหรียญนะคะ
เออใช่แต่อันนี้มันโอเคกว่าที่
หาซื้อ
ในเซเว่นอ่ะนิดเดียว 50
ยากเหมือนกันนะผลไม้ในไต้หวันหมายถึงราคามันค่อนข้างที่จะแพง
โอเค
แล้วก็มีปลาไข่ 1ตัวเรียกเป็นปลาไข่แล้วกันไม่รู้ปลาอะไรซื้อมา1ตัวนะคะ
ตรงบริษัท
มันมีไข่เยอะมากทุกคนน่าจะเป็นปลาไข่แหละ แต่ว่าเป็นปลาไข่ที่ตัวใหญ่170เหรียญนะคะ นี่ก็มายืนกินตรงนี้ แล้วก็จะมีคนที่ซื้อมายืนกินเยอะแยะมากมายเป็นเพื่อนพวกเราไม่ต้องอาย <laughs> ยืนกินได้เลยนะคะ แล้วพวกเราก็จ้วงแทงกันเต็มที่เนาะ หลังจากกินเสร็จเนี่ยก็จะนั่งรถเมล์กลับไปที่พัก
หลังจากที่เราอิ่มหนำสำราญแล้วเราก็จะกลับที่พัก
พวกเราพักย่านซี่เหมินติงนะคะ
ด้วยการนั่งรถเมล์นะคะ ค่าแท็กซี่แรงมาก 6 กิโลอ่ะ 6 กิโลนิดๆอ่ะ300เหรียญเนาะ200เท่าไหร่นะเมื่อกี้
80
ค่าแท็กซี่อ่ะ
280
280ใช่ไหมคะ
ถ้าจำไม่ผิด
280นะ มิเตอร์ไต้หวันนี่คือเริ่ม85เหรียญนะคะ เพราะฉะนั้นขนส่งมวลชนดีสุดนะ วางแผนมาดีๆ แต่มันก็แลกกับการเดิน เดินไกลมาก โอเค เดี๋ยวเราไปหาป้ายรถเมล์
พวกเราก็จะไปเดินตามหาป้ายรถเมล์กันนะคะ
อยู่ไม่ไกล
แต่ว่าก่อนที่จะถึงป้ายรถเมล์มันผ่านตลาดผลไม้ด้วย
ของจริงค่ะ
นี่จะถ่ายบรรยากาศมาให้ดู
อ้าว อ้าว
สำหรับการเดินทางในไต้หวันนะคะก็
คนเนี้ยที่เป็นข่าวอ่ะ ดูดิ
จะใช้ Google Map พวกเรานะจะใช้ Google Map เป็นหลักนะ เวลาเรา search สถานที่ขึ้นมาเขาก็จะบอกเลยว่าใน
ใหญ่มาก
Google Map นั้นจะบอกเลยว่าเราต้องต่อรถอะไรเดินไปตรงไหนอะไรเงี้ย
ลิ้นจี่ สีเขียวอยู่ลิ้นจี่มาจากบ้านเราหรือเปล่า
สะดวกเหมือนกันนะทุกคน
ปะ
<laughs> ต้องเตรียมตัวมาดีๆนะคะจะได้ไม่ต้องมาขึ้นแท็กซี่
กลับกัน
แต่ก็แลกอย่างที่บอกว่าแลกกับการเดินนะนี่เราจะนั่งรถ
49 นี่ไงคะ 49 เราอยู่ตรงไหนเนี่ย เราอยู่ตรงไหน
หมายเลข 49 เนี่ยไปที่
เราอยู่ตรงนี้เหรอ
ซี่เหมินติงนะคะ ก็รอรถเขาจะมีป้ายบอกเลยว่า
ไม่รู้อ่ะ เรากลับมาที่
อีกกี่นาทีรถจะมาแต่อันนี้
ถูก 100 100 ไต้หวันเท่ากับ 100 บาทไทย
วนกลับมาอีกเพื่อมาซื้อเชอร์รี่เชอร์รี่เห็นไหมชุดเชอร์รี่ถุงนี้100 เหรียญไต้หวันนะไม่ซื้อได้ไง
กำลังจะนั่งรถเมล์กลับที่พัก
เราก็ได้มากันคนละถุงนะคะ รถเมล์อันนี้ขึ้นรถเมล์กลับเนาะ
โอ้มีรถ ambulance เหมือนบ้านเรา
รถเมล์เขาก็จะดีมากเลย การเดินทางในไต้หวันนะ ตัวนี้สำคัญมากเขาเรียกว่า Easy Card นะคะ ถ้าทุกคนหาข้อมูลก็จะรู้ของเราเนี่ยนั่งทับจนแบบงอแบบนี้เลย แต่ก็ยังใช้ได้อยู่นะคะ Easy Card เนี่ยจะใช้ในการที่จะขึ้นรถไฟฟ้า MRT เนาะ แล้วก็รถไฟ TRA ก็ได้ด้วย แล้วก็รถเมล์นะคะ หรือซื้อของในเซเว่นและก็อื่นๆอีกมากมาย คือมันเป็นเหมือนทุกสิ่งทุกอย่าง อันนี้เราซื้อมาจากสนามบินเนาะ ป้ายแรกที่เราขึ้นMRT จากสนามบินสายสีม่วง มาเข้ามาในที่พักเราย่านซี่เหมือนติงนะคะ เราก็ซื้อเลย ถ้าซื้อที่ไม่มีลายอะไรเงี้ย มันก็จะถูกกว่าที่ซื้อที่มีลายตามเซเว่นอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
สองแม่ลูกมาดูดาราไต้หวัน
แต่ก็จะแลกมาด้วยว่าลายน่ารักอะไรอย่างเงี้ยก็จะแพงกว่านะคะ
ไปเหรอ
อันนี้ลงจากรถเมล์แล้วก็เดินมาที่พักก็มาเจอ
เอาไปแล้วอ่ะ <laughs> ตลกมาก
ไอดอลไต้หวันนะ แต่ไม่เห็นหรอกไม่ทันสองแม่ลูกก็ไปถ่ายรูปกับเขาไม่รู้จักนะ แต่ว่าไปถ่ายรูปกับเขาไอเรามันก็ได้ อันนี้เป็นย่านที่พักของเราแล้วก็เป็นตลาดในการท่องเที่ยวด้วยนะคะ ย่านซี่เหมือนติงเนาะ ก็จะมีผู้คนมากมาย ซึ่งวันที่เราไปอ่ะมันเป็นวันธรรมดา คนก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นี่ไม่ค่อยเยอะแล้วนะ คนก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะ เราพักที่ โรงแรม East Dragon Hotel นะ จะอยู่ตรงหัวมุมของตลาดซี่เหมือนติงเลย ซึ่ง ราคาที่เราได้เนี่ย 8,000 กว่าบาทนะคะ 3 คนเป็นห้องแบบ 3 คนเนาะจองมา ก็โรงแรมก็ดีเหมือนที่รีวิวไว้ทุกอย่างแหละว่ามันดี แต่ว่ามีข้อเสียอย่างหนึ่งที่เราไม่ได้บอกในคลิปวิดีโอที่เรารีวิวโรงแรมแล้วก็คือเพิ่งรู้วันสุดท้ายเองว่ามันพอเป็นห้องที่มี เป็นห้องที่เป็นพรมอะค่ะกลิ่นมันจะค่อนข้างที่จะอับนิดนึงเขาอะเจ้าหน้าที่โรงแรมอะเวลาเขามาทำความสะอาดให้เราอะเราจะสังเกตว่าเขาจะเปิดแอร์ไว้นะเพื่อไม่ให้กลิ่นมันออก ปรากฏว่าวันนั้นเราลงมาซื้อของเราก็เลยปิดแอร์ให้เขาแบบว่ากลัวว่าเดี๋ยวเขาจะสิ้นเปลืองงบประมาณเด้หวังดี <laughs> ปรากฏว่าพอขึ้นไปนะคะ กลิ่นแรงมากมันมีกลิ่นอับอะกลิ่นพรมแต่ว่าราคาดีราคาดีถ้าไม่ซีเรียสมากก็ไม่เป็นไรนะคะก็สามารถที่จะพักได้ ส่วนอันนี้เป็นร้านขายรองเท้าเยอะมากที่ไต้หวันคนไต้หวันนี่ชอบเดิน หรือไงไม่รู้ <laughs> แต่ว่าเขาก็เดินกันนะเพราะว่ามันมีสถานีรถไฟฟ้าที่สะดวกนะคะในการที่จะเดินทางเนาะ นี่ ราคาดีมากเราก็ได้มาคู่หนึ่งนะคะเป็นของ Nike หัวหน้าเราที่ไปด้วยกันอ่ะก็ได้มาคู่หนึ่งเหมือนกันเป็น New Balance 530 รุ่นฮิต ของหัวหน้าเนี่ยได้ในราคา 3,080 บาทของเราก็เท่ากันเลยแต่คนละรุ่นนะคะจะถูกกว่าไทยนิดนึงแหละเราว่านะเพราะว่าคนไทยชอบมาหิ้วนะคะแล้วถ้าเราซื้อเกิน 2,000 บาทอ่ะเขาจะมีบริการแบบ tax refund ให้ด้วยนะทุกคน tax refund หรือว่า VAT refund เนี่ยมันก็คือการคืนภาษีให้กับคนที่มาเที่ยวในประเทศเขาไปทำที่สนามบินง่ายมากเราทำคลิปรีวิวไว้แล้วนะคะไปดูได้ใน Shorts เนาะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น ร้านดัง
ชานมไข่มุกคือขายดี
ร้านอะไรนะชานมไข่มุกเจ้าดังของเขา
ขายดีอยู่ตลอดเวลา
ซินฟู่ถังใช่ไหม
แก้วก็แบบว่า80เหรอ
คนแน่นตลอดอยู่ตรงนี้นะคะ
ทำไมตอนเราไปซื้ออยู่อันนั้นมัน 110 บาทปะ 115 บาท
ราคาก็แรงอยู่นะร้อย เท่าไหร่ 115ใช่ไหม115เหรียญไต้หวันถ้าเป็นเงินไทยน่าจะ140 บาทหรือเปล่าไม่แน่ใจนะคะเงินไทยจะสูงกว่านิดหน่อยเนาะที่ไทยเนี่ยขาย140 บาทนี่สองแม่ลูกเดินวนกลับมาหา นะคะ คือ เราต้องเตรียมตัวดีๆ เพราะว่า มีความตื่นเต้นด้วย แล้วก็
ไปหาร้านหม่าล่าดีกว่าเราค่อยออกมาใหม่
เป็นมนุษย์เงินเดือนไงการจะไปเที่ยวเมืองนอกแต่ละทีนี่คือ จะตื่นเต้นมากนะคะ <laughs> มีการเตรียมตัวเพราะว่าเราไม่ได้ไปง่ายๆเนาะทุกคนกว่าจะได้ไปทีหนึ่งก็ใช้เวลาเก็บตังค์วางแผนอะไรเงี้ยแล้วยิ่งไปเองด้วยนะคะ ต้องหาข้อมูลดีๆ แหล่งข้อมูลที่เราหาก็คืออยู่ที่
อ๋อเหมือนร้านที่เรากินนะ
เฟซบุ๊กนะคะชื่อกลุ่มเที่ยวไต้หวันด้วยตัวเอง 2025 เนาะ แอดมินแล้วก็เพื่อนๆที่อยู่ในกลุ่มนั้นนะเขามารีวิวไว้ดีมาก มีข้อมูลทุกอย่างเลย
เอา
แล้วก็
เจ้าสิเขามาได้ยังไหนแท็กซี่
อีกที่หนึ่งก็คือเป็น
เอาเข้าก็เข้า
YouTube ของคุณชมพู่นะคะคุณชมพู่ที่เขาไปทำรีวิวไว้
นี่นะคะโรงแรมของเรา จะอยู่หัวมุมเลยนะอีสตากอนโฮเทล
ลอง search ดูนี่คือหน้าตาโรงแรมของเรานะคะ ที่เรา
ซึ่งเดินมาก็ถึงเลย
จะเข้าไป พักเนาะ อยู่หัวมุมตรงนี้เลยเห็นไหม เดินตรงมาปุ๊บถึงเลย <laughs> โรงแรม East Dragon Hotel สะดวกมากนะคะ ภายในโรงแรม คือวันนั้นอะโรงแรมที่ไต้หวันนะ
เดี๋ยวรีวิวห้องพักเราก็จะรกๆนิดนึง
ส่วนใหญ่เขาจะให้เช็คอินแบบ
<laughs> อย่างที่บอกมา3 วันแล้วอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ
เดี๋ยวรีวิวก่อนนะ
นี่เปิดเข้ามา มีอ่างด้วยนะ แล้วก็เป็นห้องน้ำไม่มีสิ่งเดียวที่อันนี้ก็คือไม่มีสายฉีดตูด <laughs> สำหรับใครที่ มีปัญหาเรื่องนี้ก็อาจจะต้องหาโรงแรมอื่น ซึ่งมีน้อยมาก แต่ว่า ถามว่าดีไหมก็โอเคนะ ทุกคนไปซื้อกระดาษ ฉันต้องบอกขนาดนี้เลยเหรอ ไปซื้อเขาเรียกอะไรนะ ทิชชู่เปียกนะคะ มาใช้โอเคเลย อันนี้น้ำนะคะ
เพิ่งไปกรอกน้ำ
น้ากำลังรีวิวห้องอยู่ลูก อันนี้ก็จะเป็นตู้ฝั่งนี้ เขามีอะไรให้บ้าง ก็จะมีชา ซึ่งเราไม่ได้เก็บชาไว้เลยจริงๆ ถ้าเราเก็บเขาก็จะเติมให้นะ แต่ว่า คือเรา แล้วก็มีน้ำร้อนนะคะ แล้วก็นี่ไดเราเอาไปใช้แล้ว อยู่ข้างนอกเนาะ แล้วก็จะมีตู้เย็นนะคะ อันนี้ เขาจะมีน้ำให้วันละ3ขวดเนาะ เพราะว่า3คน ของเราเป็นห้องแบบ3คนเนาะ ก็จะมีเตียงเล็กแล้วก็เตียงคู่ นะคะ แล้วก็มีโซนนั่งตรงนี้ก็อาจจะรกๆนิดนึงนะ ที่สำคัญของเราอ่ะ มีหน้าต่างด้วยนะทุกคน จะบอกว่าจองผ่าน Agoda นะคะ นี่ไงอันเนี้ย ได้ จองผ่าน Agoda แบบ ราคาดีมาก 8,000 กว่าบาท 3 คืนนะ 8,000 เนี่ย ตกคืนละประมาณ 2,000 กว่าบาท เนี่ยมีหน้าต่างให้ด้วย นี่คือตรงนั้นอ่ะที่เราเดินมาใช่ไหม มันจะเป็น ซี่เหมือนติงอ่ะ ตลาดอ่ะ ดี ตอนนี้เรากลับมาถึงที่พักแล้วนะคะ <laughs> สิ่งที่ภูมิใจที่สุดในวันนี้ ก็คือ เชอรี่ ทุกคนเห็นไหม เชอรี่ 100 เหรียญไต้หวันเนาะ ก็100 บาทไทยนั่นแหละ นิดๆอ่ะ เรทเงินไม่ต่างกันเยอะนะ มันเป็นไปได้ยังไงอ่ะ เชอรี่อ่ะ ดูดิ ดู ในแมคโครบ้านเราในอะไรนะ ท็อปใช่ไหม เออในท็อปหรือว่าในแมคโครอ่ะ มันไม่ได้นะ100โอ้โหดูสิฉันจะกิน จนถึงวันพรุ่งนี้ นี่
กดลงเนาะ
กดลงค่ะกดขึ้นไม่ได้ค่ะสำหรับชั้นสูงสุด ไปเราไปกินไปกิน <laughs> วันนี้เรากำลังจะไปกินอะไรคะ
หม่าล่าฮอตพอต
<laughs> เดินเหนื่อยนะคะ เริ่มเอ๋อเนาะสำหรับโรงแรมในไต้หวันส่วนใหญ่เขาจะให้เช็คอินได้ตอนประมาณบ่ายสามนะทุกคนแต่วันนั้นพวกเรามาถึงโรงแรมประมาณบ่ายสองกว่าๆเกือบบ่ายสามแล้วแต่ตอนแรกเขาบอกว่าเหมือนให้เรารอก่อนให้เรารอก่อนนิดนึงอะไรเงี้ยแต่
นี่เห็นไหมเดินลงมาจากโรงแรมเราจะมา เราจะไปทางนี้นะคะ ต้องรอสัญญาณไฟ แล้ว
พอเช็คห้องแล้วเขาก็ให้เราขึ้นเลยนะคะ
เราไปทางนี้
สามารถเช็คอินได้ก่อนเวลาเลย อันนี้กำลังจะไปกินหม่าล่าฮอตพอตนะคะแบบไม่เขาเรียกว่าอะไรไม่แพงมากอ่ะอันนี้เราเอาราคาแบบ
ร้าน ถึงแล้วร้านฮอตพอตแบบราคาย่อมเยานะวันนี้เรา
600 เหรียญไต้หวันนะคะ
ราคาเท่านี้
ส่วนร้านที่แพงๆมี
ร้านอื่นก็เป็นพัน
ก็ไม่แพงมากหรอก
ปะ
ส่วนร้านที่แบบพันนิดๆอะไรเงี้ย มันก็จะเป็นแบบเต็มรูปแบบกว่านี้คือมีเบียร์ฟรี
ไหนดูซิร้านหม่าล่าของเขา
มีอะไรฟรี ในบุฟเฟ่ด้วยนะคะ ของเราก็หน้าตาประมาณนี้ก็โอเคนะสำหรับเรานะ ก็จะมีไอติมให้ด้วยนะคะ
อันนี้อะไรอ่ะของหวานเหรอ
ไอติมฟรีเหมือนที่อื่นนั่นแหละ Häagen-Dazs แต่ว่า มีไม่กี่รสนะ 3-4 รสใช่ไหมนี่
ไอติมฮาเกนดัส
6 เลยนะ ไม่ใช่6 นี่ 3 4 3 4 5 อัน แล้วก็ไอติมยี่ห้อนี้อีกอันหนึ่งอะไรไม่รู้จำไม่ได้ละ แล้วก็มี
อ๋อ
ก็เหมือน บุฟเฟ่ทั่วไปเนาะ นี่มีอันนี้ให้จุ่มด้วย <laughs> ก็เดี๋ยวจะพูดถึงเรื่องการเดินทาง ค่ะ ก็อย่างที่บอกนะว่าเราเป็นมนุษย์เงินเดือนนะ ต้องวางแผนการไปเที่ยวด้วย คือมันไม่ได้มีเงินเยอะไงทุกคนเข้าใจไหม
มีผลไม้
เราเพราะฉะนั้นการที่จะจองตั๋วไปเที่ยวหรือว่าการวางแผนไปเที่ยวเนี่ยมันก็ต้องมีนิดนึง
แต่ว่ามีผักเยอะ
พวกเราเนี่ยจองกันแบบข้ามปีข้ามภพเลยนะ <laughs> ก็คือจองสมมุติเดินทางปีนี้เราก็จองปีก่อน1ปี
อืม
ปีเป็นปีเลยนะ ตอนนั้น เดินทางด้วย
หอย
แอร์เอเชีย เนาะ ก็ไม่ได้มีสปอนเซอร์อะไรนะ ช่องก็ไม่ได้ใหญ่ <laughs> ช่องนิดเดียวนะคะ
เราก็
ก็
อย่าวู่วามนะคะไหนบอกไม่
จองผ่านแอร์เอเชีย เนาะ ตอนนั้นเขามี
ไหนบอกไม่แข็งไง
เขาเรียกว่าอะไร 0 บาทในเส้นทางอื่นที่ไม่ใช่ไต้หวันนะเขาจะออกมาบ่อยมากเลย
มันแข็งก็เลยต้องให้มันไปละลายตัวเองก่อนใช่
ในอาเซียนอะไรเงี้ยเราก็จองช่วงนั้นแหละ
ไม่แล้วก็จับยัดใส่หม้อ จับยัดใส่หม้อไปเลย
เพราะว่า
อันนี้ของดิฉันกิน
เรารู้สึกว่าราคามันจะลดลงนิดนึงในช่วงที่เขาออกโปร0 บาทเส้นทางอื่น
ปล่อยให้แม่นางมันมีของหวานด้วยนะ ใช่ไปเอามาอย่าไปเปลี่ยน
แต่เส้นทางที่เราไปเนี่ย
นี่
มันก็จะลดลงใช่ไหม ไม่รู้ใช่หรือเปล่า ทฤษฎีอะไรไม่รู้ คิดเองแล้วก็กดเองนะคะ
เหรอ
ก็คือตอนนั้นเรากดได้
ก็มีน้ำจิ้มอันเดียวที่แบบว่าเยอะสุดก็น่าจะเป็นอันนี้แหละ
5,600 บาทนะต่อคนนะคะไปกลับนะทุกคน
โอเคค่ะเราต้องปรุง
แต่ไม่ได้เอาน้ำหนักกระเป๋านะ ไปแบบน้ำหนักกระเป๋าของเขาเลย คือ 7 กิโลรวมแล้วไม่เกิน ก็คือเอาแบบนั้นเลยนะคะ 5,600 บาท เราถือว่าเราได้ราคาดีมาก พอที่จะไปได้นะคะ
เป็นไงคะ พอใจคุณหรือยัง
และนี่ ตัวเล็กเนี่ยกินเก่งมาก
<laughs> พอใจคุณอยู่ใช่ไหมกุ้ง
กินเก่งกว่าน้าอีก น้ารู้สึกว่าน้ากินไม่คุ้มเลย
กินค่ะเดี๋ยวเราจะไปกินไอติมด้วยฉ่ำๆเลย
เลือกของเราอ่ะเลือกเป็นน้ำซุปมาล่านะคะ เรากินที่ร้านอะไรนะ เดี๋ยวก่อนว่าดิฉันผิดเองที่จำชื่อร้านไม่ได้นะคะ
ปรากฏ
ก็อยู่ในย่านซี่เหมือนติงนั่นแหละ จะบอกว่าร้านชาบูมาล่าเยอะมาก ก็ให้ท่านเลือกสรรได้ตามสบายเลย โดยวิธีการ search ใน Google search ในอะไรนะ search ใน Google Map ได้เลยหลังจากอิ่มนะคะ พวกเราก็มาเดินชมวิวตลาดตอนกลางคืนอีกนิดนึง ขากลับก็จะเจอวัดที่แทรกอยู่ในทางเดินเราก็เข้าไม่พลาดที่จะเข้าไปเนาะสายมูอย่างแม่ลูกสองท่านนี้ <laughs> ก็จะมูอยู่ตลอดเว เราไป อย่างที่บอกนะคะว่าอันนี้มันไม่ใช่วันแรกที่เรามานะ เพราะฉะนั้นเราไปมาแล้วหลายที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นออกนอกเมืองไปจิ๋วเฟินไป อะไรอะ จี้หลงนะคะ จี้หลงก็จะมีที่เที่ยวเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นไอ้บ้านที่มันเป็นสีๆอ่ะเขาเรียกว่าอะไรท่าเรือเจิ้งปิงอะค่ะ ที่ตรงนั้นมันจะมีบ้านตึกสีๆท่านน่าจะเคยเห็นเนาะ แล้วก็อุทยานแห่งชาติ ไม่ใช่แห่งชาติสิ อุทยานเหอผิงไอแลนด์พาร์คนะ ทุกคนสวยมาก คือต้องเข้าไปสัมผัสดูนะคะ ไปดูรีวิวใน Shorts เราก็ได้ เราทำไว้อยู่นะ เผื่อเป็นทางเลือก อันนี้ก็จะเป็นย่านซี่เหมือนติงตอนกลางคืนนะ คือคักมากขนาดไม่ใช่วันหยุดนะ มันเดินทางง่ายนะทุกคน แล้วก็คนไทยอ่ะมาเยอะ มาเที่ยวเยอะมากไต้หวัน เพราะนั้นรีวิวเนี่ยมีเยอะมาก ลองหาข้อมูลแล้วก็มาดูนะคะ ถ้าอยากมาเนาะ งบประมาณไม่เยอะเลย แล้วก็เรทเงินไม่ได้คิดยุ่งยากเลย คล้ายบ้านเรา
ชานมแต่เช้าเลยเหรอ
ตอนเช้าอีกวันหนึ่งสิ่งที่เราต้องไม่พลาดนะคะอันนี้เป็นชาเนาะแต่เรากินไปแล้วไง
ชานมไข่มุกตอนนี้เราจะไปกิน บะหมี่อาจงนะ
วันก่อนที่ไปจิวเฟินกินไปแล้วนะคะ แล้วแต่เราจะต้องไม่พลาดสิ่งนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือบะหมี่อาจงที่ขึ้นชื่อเนาะ
บะหมี่อาจงที่ใครๆก็บอกว่า
ใครๆก็ต้องกินนะคะเพราะฉะนั้นเราก็ไม่พลาดเหมือนกัน
จะต้องมากิน
<laughs> มีไซส์แบบไซส์เล็กไซส์ใหญ่อะไรให้เลือกด้วยนี่หน้าตา
นี่ได้มาแล้ว small size 65 เหรียญ
65 เหรียญไต้หวันนะคะ
ประมาณ 70 บาทบ้านเราหรอ
ทุกคนมันก็จะมีไซส์ให้เราเลือกเนาะ สรุปแล้วก็คือรสชาติเป็นยังไง <laughs> เดี๋ยวจะพาไปลองนะ คนมาต่อคิวเยอะมากเหมือนชานมไข่มุกเมื่อกี้เลย เปิดเช้าขนาดไหนก็มีคน อันนี้เหมือนเปิดอยู่ตลอด ไม่มีวันหยุดหรือเปล่า
หนูว่าเหมือนเบนโตะแต่ว่าไม่เผ็ด
ใส่ไป อร่อยนะว่าไป กินได้อ่ะ
ก็อร่อยอร่อย แล้วว่าเหมือนอะไรอะ ปลาเลย
ก็เหมือนบะหมี่อาจง เหมือนกระเพาะปลาบ้านเราเลย ก็บอกว่าเหมือนเบนโตะใช่ไหม เหมือนเบนโตะผสมกับกระเพาะปลาว่ะสั
ขออภัยในการแต่งหน้าแดงฉ่ำของน้า <laughs> เทรนอะไรก็ไม่รู้
เรากินแล้วเราต้องเก็บนะคะ
นี่นะคะกินแล้วก็จะมีที่เก็บให้เรียบร้อยเลยตัวเล็กเนี่ยกินเก่งมากนะจะบอก
เศษซากปรักหักพัง และนี่ถังขยะ โอเค นี่เห็นไหมมันมีทางจักรยานนะคะ ทางจักรยานเนาะแล้ววันนี้ต้องมาหยอดเหรียญ หยอดเหรียญหรือว่าทำยังไงนี่ไงใช้การ์ดใช่ไหม
ใช้กราฟดีแล้วก็ปั่นไปแบบเนี้ย
ใช้การ์ดแล้วก็ปลดล็อก
อ๋อสะดวกมากเลย
ไฮเทคโคตร
อืม บ้านเราก็คงอยากจะทำอยู่แต่มันแค่ฟุตบาท
จะไปปั่นที่ไหนล่ะบ้านเรา
แค่ฟุตบาทแล้วมีแต่ถนน
เอาไปถ่ายรูปจักรยานนะคะ ตอนนี้เรากำลังนั่งเท่ๆกันอยู่ที่ Starbucks
สตาร์บัค
Starbucks นะ กินไอซ์อเมริกาโน่อเมริกาโน่ honey lemon ก็ไม่มีเลยเอออเมริกาโน่ honey ยังไม่มีเลยนะไม่พลิกแพลงสูตรแบบบ้านเรา
ไม่ adapt สูตรเหมือนคนไทยเลย
มีแต่อเมริกาโน่อย่างเดียว
คนไทยลิ้นจงลิ้นจี่อะไรก็มาใส่เต็ม
เฮ้ยแต่เมื่อกี้มีน้ำลิ้นจี่แต่ไม่ได้เอามาใส่ในกาแฟเป็นน้ำลิ้นจี่
มะพร้าว
ลิ้นจี่อะไรสักอย่าง จะบอกว่าไม่มีอะไรวันนี้ก็จะเดินทางกลับแล้ว
เค้กอยู่ด้านล่างน่ากิน
แต่เราจะไปกินข้าวก่อนร้านเมื่อวานที่มันปิดเราไป แต่วันนี้จะไปกินให้จงได้
ค่ะทุกคนพอกลับมาเนี่ยพวกเรามาถึงเมืองไทยใช่ไหม
ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านแล้วนะคะร้าน
คือปกติไม่ค่อยกินสตาร์บัคหรอกราคามันก็แรงเนาะอย่างที่เรารู้กัน
search เป็นชื่อไทยเลยคือร้าน
ทีเนี้ยก็เลยไปลองดูว่าเมืองไทยกับที่ไต้หวันจะเหมือนกันไหมใช่ไหมปรากฏว่าก็คือสูตรเดียวกันนะมันก็ไม่ได้มี
ข้าวต้มหมูกรอบวะซัน คนเยอะมาก แต่ดีที่เราอ่ะได้คิว
อเมริกาโน่ honey lemon อะไรเงี้ยก็มีแค่อเมริกาโน่เย็น <laughs> โอเคสรุปว่าสูตรเดียวกันทั่วโลก
อ่านว่าอะไร
ขึ้นชื่อ
หมูตุ๋นเมนูขืนคือ <laughs> ของร้านเขาตกภาษาไทยนิดหน่อยค่ะเราให้อภัยได้โจ๊กหมูสับอันนี้เขาบอกว่ามาต้องมาลองนะ
ใช่
และอันนี้ด้วยไก่
เนื้อไก่
อะไรนะ ไก่ไอ้ข้าวมันไก่วะสั้น
ใช่
ไม่ใช่
ไก่แต่เขาเหมือนข้าวมันไก่บ้านเราเลย
เราสั่งอันนี้เนาะอันนี้อันนี้อันนี้สี่
มีผัก
แล้วก็
ก็
หมึก
หมึกตัวนี้ปลาหมึก่นะคะ
ใช ปลาหมึก
นี่มีน้ำแร่ด้วยนะ
โอเค
มีโค
การสั่งของเราก็จะมีแบบว่า number one สาม มีรูปถ้วยสามถ้วย อันนี้คือไก่ ไก่อะไรนะ
ข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่แต่ไม่มีข้าว อันนี้คือหมูกรอบนะคะแล้วก็อันนี้คือผัก แล้วหมึกอลินรีวิวเร็ว น้องอลินก็จะมารีวิว
เอาแม่กดให้ดีกว่าแล้วหนู
อันนี้จะเป็นสถานีสุดท้ายของเราแล้วก่อนกลับไทยแลนด์
วันนี้เราจะต้มของเขาแม่ชิมไปแล้วรสชาติยังไงบ้างคะหนูไม่ได้กิน
มันเหมือนก๋วยจั๊บบ้านเราแต่ว่า เขาเปลี่ยนว่าเราหมูใส่หอมเจียว แต่เปลี่ยนจากเส้นเป็น
ข้าว
ข้าวแต่ข้าวมีความแข็งนิดนึง อาจจะไม่ได้ใช้ข้าวหอม
อันนี้ ก็จะเป็น
ร้านนี้วันก่อนที่เรามานะคะเขาปิดร้าน <laughs> คนไทย3คนต้องผิดหวังเพราะว่าเขาปิดร้าน คนไทยรีวิวไว้เยอะมากนะร้านนี้สามารถ search เป็นภาษาไทยได้เลยนะคะ ชื่อร้านข้าวต้มหมูกรอบเนาะแล้วก็มาร้านนี้เราให้ถูกปากเราที่สุดนะในอาหารไต้หวันนะคะ นอกนั้นก็คืออาจจะมีแบบเลี่ยนๆนิดนึงเพราะว่าเขาจะเน้นแบบอาหารพวกทอดอะไรอย่างนี้เนาะ
ข้าวมันไก่ที่ไม่มีลองชิมดู
เดี๋ยวนะจะชิมนำไปก่อนนะ
ร้อนมากไหมเนี่ย
ไม่ร้อนมาก
วันนี้เราจะชิมแบบหมูกรอบนะคะ
อู้ร้อน
ก็คือหมูเอาไปทอดนะเนาะตัว
ข้าวของนี่
เขามีน้ำจิ้มมาให้ด้วยนะ
ชิมชิมหมูดูสิ
อร่อย
อืม
มันหมูตุ๋นจริงไหม
มันหมูทอดบ้านเรา
จิ้มน้ำจิ้มหน่อย ลองจิ้มน้ำจิ้มหน่อย
คือเขาเคี่ยวก่อนจะได้รู้รสชาติ
ก็ยังเยอะมาก
เข้าท่าสุดละ เหมือนอาหารไทย
ไม่จิ้มเหรอไม่จิ้มเหรอ
อร่อย
ผักผักกรอบมาก
กินด้วย อร่อยมาก
อืม
โอเค เยี่ยม มิชลินทันที
อันนี้อร่อยเหมือนหมูคอหมูสามชั้นบ้านเราทอดอ่ะ
มันอาจจะเค็มเพราะว่าน้ำ
อร่อยจริง
คะน้าก็อร่อย แต่มันอาจจะเค็มเพราะว่าซอส
เราจิ้มหมึกอ่ะ
โอเค
เดี๋ยวแป๊บให้ชิมหมดทุกอันก่อน มาชิมหมู
ฝากมันว่า
จิ้มน้ำจิ้มนิดนึงจิ้มน้ำจิ้มนิดนึง
เออไม่จิ้มจิ้มเฮ้ยแต่ว่ารสชาติมันได้แล้วนะ
หนูจะหั่นเอา
ข้างทางตรงนี้เล็ก
อืม
ว่า
ๆเอาไปลองชิมก่อน
เอา
แค่นั้นนะนะอย่าไปรู้รสชาติ
มีน้ำมันงาไหม
อืม เป็นมันๆนะ
เพราะพวกนี้เขาจะ ถึงแบบกลิ่นน้ำมันงา โอเค
ชอบ
ให้กี่ดาว
อร่อยนะว่าไป
เต็มห้าให้5 ดาว
โอเค
อร่อยมาก
สรุปว่าร้านนี้ผ่านที่สุดตั้งแต่กินมา <laughs> โอเคค่ะ
หลังจากอิ่มหนำสำราญนะคะ พวกเราก็ต้องเดินทางไปสนามบินเถาหยวน เพื่อที่จะเดินทางกลับไทยแลนด์
นักท่องเที่ยวกำลังลากกระเป๋าไปที่
<laughs> ด้วยการเดินทางของเราก็ไปเหมือนเดิมนะทุกคนด้วยรถไฟฟ้า
แก้ว
MRT นะคะ ก็ไปขึ้นที่สถานี ไทเป Main Station เนาะแล้วก็ไปลงที่ Terminal 1 เลยนะคะ เราเป็นแอร์เอเชียก็ต้องไปขึ้นที่ Terminal 1 นะ ไว้มีโอกาสนะคะ มีเงินมีโอกาสเนาะก็อยากจะกลับมาเที่ยวอีกนะคะ เพราะว่าที่นี่เที่ยวง่ายมาก แล้วก็คนไต้หวันนะเขา nice นะทุกคน คือเขาพยายามช่วยเรา <laughs> เห็นว่าเราเป็นคนไทยใช่ไหม เขาก็จะพยายามสื่อสาร แม้เขาจะพูดภาษาอังกฤษไม่ได้ คนเฒ่าคนแก่เขายังขึ้นแบบรถเมล์ปกติอยู่เลย เพราะว่าการขนส่งเขาดีอ่ะ น่าอิจฉามากเลย การขนส่งมวลชนของเขานะคะ อันนี้ก็มาลงที่ Terminal 1 จากนั้นก็เดินหา ก็มาลงที่สถานีนะคะ แล้วก็จะเดินหาสนามบินเขาก็มีป้ายบอกเดินไกล
ที่เก็บ ที่ 3
เดินไกลอยู่เอาเรื่องเลยทีเดียว
อยู่ไกลมากนี่ก็เดินมาเป็นกิโลแล้วนะ
ถ้ามีลูกเล็กเด็กแดงอะไรเงี้ย อาจจะ
ยังไม่พอใจอีกเหรอ
ต้องใช้รถเข็นหรือเปล่า ใช่
ชิลสุดชิลมาก
นี่น้องเขาชิลมาก <laughs> นอนรอ เพราะว่าแค่เดินไป จุดที่เช็คอิน
ลำใหญ่มากสีเหลืองมากสดใส
แล้วก็เดินมาเกต
เกต
ก็ใช้เวลานานมากๆเลย
ตอนนี้ถึงสนามบินแล้วนะคะเราก็กำลังจะ
สำหรับเพื่อนๆนะคะที่อยากเดินทางออกไปสัมผัส
ไทยแลนด์
กับไต้หวันบ้างก็สามารถที่จะเม้นมาสอบถามเราได้นะ ถ้าเราตอบได้เราก็จะตอบนะคะ <laughs> ก็ ภาษาอังกฤษเราก็ไม่ได้ดีนะทุกคนก็แบบว่างูงูปลาปลาพอฟังออกบ้างไม่ออกบ้างอะไรเงี้ย ก็สามารถที่จะเดินทางไปได้เหมือนกันนะคะ แค่เตรียมตัวดีเนาะ คลิปนี้ลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ